สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ เรามาพบกันอีกครั้งกับการสอนออนไลน์กับครูนุชนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน เรามาร้องเพลงทบทวนกันก่อนดีกว่าไหมคะครูนุชเคยสอนเพลงนี้ตอนเปิดเทอมแล้วนะคะ เพลงสวัสดีวันนี้พบกันก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในหน่วยสำหรับวันนี้นะคะเรามาร้องเพลงกันก่อน เริ่มเลยนะคะเด็กๆทำได้แล้วนะคะ เตรียมตัวนะคะ เพลงสวัสดีวันนี้พบกัน เตรียมตัว one two three สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 อีกหนึ่งรอบนะคะ สวัสดี วันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  เป็นยังไงคะ คิดถึงคุณนุชกันไหมคะ ถ้าคิดถึงคุณนุชต้องมานั่งเรียนออนไลน์กับคุณนุชนะคะ เด็กๆ เตรียมตัวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนต่อจากเมื่อวานกันนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนในสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่อง หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนก็คือการดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงเลยนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ การเล่นอย่างปลอดภัยของเด็กๆ เด็กๆจะต้องเรียนรู้การเล่น อย่างปลอดภัยและถูกวิธีนะคะ เพื่อป้องกันตัวเองและเพื่อไม่ให้รับอันตรายนะคะสำหรับวันนี้มาดูซิว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันคะ วันนี้วันพฤหัสก็คือวันที่ 4 นะคะ ในเรื่องการเดินทางอย่างปลอดภัย เด็กๆสังเกต คุณพ่อคุณแม่และก็ลูกที่นั่งอยู่ข้างหลังไหมคะ นั่นคือเด็กๆนั่นเอง เด็กๆจะเดินทางไปไหนก็ตามต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยทุกครั้ง ก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่ที่ดูแลเรานะคะ ต่อไปเมื่อไปโรงเรียน ก็ควรระมัดระวังในการขึ้นและลงรถทุกครั้งนะคะ จะต้องก้าวเดินลงรถอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่พูดไม่เล่นไม่คุย ต้อง รู้จักพอลงรถมาเสร็จเด็กๆจะต้องมองซ้ายมองขวาว่ามีใครเดินมาผ่านไปผ่านมาหรือมีรถวิ่งไปวิ่งมาไหมเด็กๆจะต้อง อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ทุกครั้งนะคะ ต่อไป เวลานั่งในรถนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ เด็ก4คนนี้นั่งเรียบร้อยนะคะ ไม่ยื่นแขนออกมาเหมือนเด็กสีฟ้า เด็กเสื้อสีฟ้าเอาแขนมาวางไว้ที่หน้าต่าง ได้ไหมคะ ไม่ได้ ทำไม่ได้ no at at ฉะนั้นเวลานั่งอยู่บนรถกับคุณพ่อคุณแม่ จะต้องนั่งให้เรียบร้อย ไม่ยื่นแขนออกมานอกหน้าต่างนะคะ ไม่ยื่นหัวออกมานอกหน้าต่าง นั่งให้เรียบร้อยและไม่เล่นในรถเด็ดขาดนะคะ สิ่งสำคัญจะต้องมีผู้ใหญ่ดูแลทุกครั้งจะต้องมีผู้ใหญ่ดูแล คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณลุงคุณป้าที่ขับรถตู้มาส่งเราที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆเหล่านี้เป็นอะไรกันเอ่ย เขาไม่สบาย เด็กคนนี้เวียนหัวเมารถนะคะ คลื่นไส้จะอ้วกนะคะ เด็กคนนี้ก็มีอาการอยากจะอาเจียนออกมานะคะ เนื่องจากเมารถ หากเด็กๆรู้สึกว่าตัวเองไม่สบาย ปวดหัว เจ็บท้อง หรือว่าเจ็บส่วนไหนของร่างกาย ต้องรีบบอกใครคะ ถ้ามากับรถตู้ เด็กๆต้องบอกคนขับรถตู้ทันที มากับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าอยู่กับผู้ใหญ่คนใดก็ตาม ต้องบอกท่านเลยว่าหนูเวียนหัวจังเลย หนูเจ็บท้องจังเลย ต้องบอกท่านให้รู้ว่าเราไม่สบายนะคะ ผู้ใหญ่จะได้พาเราไปที่โรงพยาบาลและดูแลได้ถูกต้อง สำหรับวันนี้นะคะ คุณนุชก็ ขอ ฝากในเรื่องของคุณค่าพวรสารให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมจากสิ่งที่เด็กๆสัมผัสพบเจอเป็นประจำ นั่นก็คือความจริงของชีวิตเรานั่นเองนะคะ ว่าเราจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ บนรถโดยสารบนรถตู้ หรือว่าบนรถของคุณพ่อคุณแม่ และการเดินทางมาโรงเรียนของเรานะคะ เราจะต้อง เรียนรู้จากความจริงแล้วก็ระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ และทุกครั้งที่จะเดินขึ้นลงรถต่างๆ เราจะต้องคิดไตร่ตรองตลอดเวลา รู้จักการสังเกตนะคะ มองซ้ายมองขวาว่าปลอดภัยไหม มี ใครเดินผ่านไปผ่านมา หรือว่ามีรถวิ่งผ่านรถเราไหม ฉะนั้นเราต้องรู้จักระมัดระวังนะคะ และอย่าลืมก่อนนอนในวันนี้เด็กๆต้องสวดภาวนาขอบคุณและขอพรพระนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีให้เราปลอดภัยจากอันตรายนะคะ ในวันนี้คุณก็ขอฝากการเรียนการสอนในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนเรื่องอะไรคะ เรื่อง การระมัดระวังตนเองเวลาเดินทางนะคะ การระมัดระวังเวลาเดินทางนะคะ จะไปโรงเรียนจะไปที่ไหนก็ตาม เราต้อง รู้จักระมัดระวังไม่ให้ตัวเองได้รับอันตรายและผู้อื่นด้วย คุณนุชขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะคะ